Snack บ้านๆที่ปรับปรุงสูตรแต่งตัวใหม่ให้ไม่น้อยหน้าใครในตลาดกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับผมตะชาญวิจัย Ideogram Creative Design Agency นะครับวันนี้เรามาต่อที่แบรนด์มันชี่กันดีกว่าครับ snack บ้านๆที่ปรับปรุงสูตรแต่งตัวใหม่ให้ไม่น้อยหน้าใครในตลาดกันเลยนะครับครั้งก่อนเราไปเริ่มที่ข้าวแตนรสคาราเมลครั้งนี้ผมจะเริ่มที่สินค้าสองตัวนะครับหนึ่งคือสินค้าที่ยอดนิยมทานกันประจำและอีกหนึ่งคือสินค้าที่หาทานได้ยากสินค้ายอดนิยมเนี่ยหนึ่งในนั้นไม่พ้นข้าวเกรียบนั่นเองครับจะลองทำข้าวเกรียบให้เป็นแบรนด์มันชี่นะครับโดยเริ่มจากกฎห้าข้อเริ่มแรกเนี่ยแบรนด์เหมือนเดิมนะครับสีก็เหมือนเดิมสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือภาพนั่นเองภาพเนี่ยผมจะให้เป็นภาพของข้าวเกรียบชิ้นใหญ่ๆล่องลอยอยู่ สี่ห้า ชิ้นใกล้ๆแบรนด์นะฮะเวลาเราใส่กระบอกคงไม่เหมาะใส่ถุงดีแล้วแล้วก็เวลาวางเป็นชั้นก็ไม่ได้นะฮะมีเครื่องปรุงโรยมาโดยที่รสชาติผมจะให้เป็นรสเกลือทะเลนะฮะเป็นผงเกลือขาวๆลอยลงมาสีของมันจะเป็นสีที่เกี่ยวกับน้ำทะเลว่าจะเป็นฟ้าหรือฟ้า turquoise อมเขียวๆส่วนจุดขายเหมือนเดิมเพราะเป็นสินค้าบ้านๆนะฮะวัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรียบร้อยนะครับมันชี่ข้าวเกรียบรสเกลือทะเล ต่อมาที่ตัวที่สองนะตัวที่สองวันนี้ผมจะให้เป็นขนมที่หาทานได้ยากคุณรู้จักไหมครับกระยาศาสตร์ครับกระยาศาสตร์เป็นอะไรที่หาทานได้ยากและทานก็ค่อนข้างยากทีเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่มันมาเป็นถุงใหญ่ๆนะครับเวลาจะทานทีเนี่ยมันต้องต้องใช้มือบีบเอาทีละชิ้นทีเดี๋ยวเรามาดูครับผมทำยังไงกันบ้างแน่นอนเริ่มต้นที่แบรนด์เหมือนเดิมนะครับพอมาที่ตัวสีก็เหมือนเดิมมาที่แพคเกจจิ้งผมจะให้เป็นลักษณะที่เป็นซองเป็นบาร์เป็นแท่งนะครับหยิบทานค่อนข้างสะดวกพอใส่ถุงเป็นซองขึ้นมาเนี่ยดูทันสมัยมากๆภาพของกระยาศาสตร์ที่เป็นแท่งและก็ถูกบีบออกมาเห็นเนื้อในของมันมันจะดูมีความกรอบและมีความเหนียวของน้ำอ้อยนั่นเองครับ พอมาทำมาตรงนี้ผมก็มีไอเดียว่ามันเป็นบาร์เนี่ยมันน่าจะมีกล่อง display box ด้วยนะครับผมก็เลยออกแบบกล่อง display box ออกมาให้เป็นขายแบบขายเดี่ยวก็ได้ขายเป็นกล่องก็ได้พอสไลด์ออกมาด้านข้างก็จะมี wording ของการบ่งบอกถึงความอร่อยของมันได้ด้วยนะครับเป็นกิมมิคเป็นลูกเล่นเล็กๆจุดขายเหมือนเดิมครับวัตถุดิบจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเรียบร้อยนะครับมันชี่กระยาศาสตร์รสมะพร้าวครับเวลาเราเข้าไปมีสินค้าเราเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตน่าจะมีอะไรที่มันขายสินค้าของเรานะครับผมคิดว่าเป็น unit display แล้วกันเป็นสามด้านใส่สาม product สามสีโดยที่มีแบรนด์สีเดียวกันอยู่ด้านบนเห็นเด่นชัดมาแต่ไกลพอถัดลงมาเนี่ยก็จะเป็นชั้นของ display ของสินค้าหรือของขนมในแต่ละอย่างจัดวางได้สวยงามต่อลงมาก็เป็นสินค้าที่เหลืออยู่ที่เป็นวางตั้งขายต่อดูภาพรวมมันแต่ละด้านแต่ละด้านมันก็จะมีชีวิตชีวาในแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับ ต่อไปที่สื่อออนไลน์กันเลยดีกว่าครับมันจะมีตั้งแต่เว็บไซต์ที่เป็นแบบดูจากคอมดูจากเดสก์ท็อปก่อน ต่อไปที่ mobile ต่อไปที่หน้า Facebook นะครับสังเกตนะครับว่าภาพรวมของดีไซน์มันจะคล้ายกันไปหมดมันต้องมีความ consistency หรือความต่อเนื่องเหมือนกันเพราะว่าเวลาเราทำดีไซน์อะไรก็แล้วแต่ดีไซน์มันสมควรจะต่อเนื่องมันให้มันดูเป็นเรื่องราวเดียวกันหรือเป็นแบรนด์เดียวกันเสมอนะครับอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับถ้าทำแล้วยิ่งทำทำไปทำมาแล้วไม่เหมือนกันเนี่ยแปลว่าคุณพลาดแล้วล่ะครับมาดูภาพรวมกันอีกทีนะครับมันชี่จาก snack บ้านๆกลายเป็นมันชี่ healthy snack กันแล้วนะครับ ถ้าสินค้าของเรามีคุณภาพและดูดีไม่น้อยหน้าคนอื่น หรือโดดเด่นคนอื่น นั่นแปลว่ายอดขายคงไม่หนีไปไหนใช่ไหมครับ เพราะว่าดีไซน์ต้องไม่ใช่แค่สวย แต่ต้องช่วยยกระดับของสินค้าให้ดูดีมีราคาดูน่าทาน เพื่อนำไปสู่การเพิ่มยอดขายได้นั่นเองครับ ถ้าอยากคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมก็เขียนลงมาได้เลยนะครับ ผมรออ่านอยู่นะครับ แล้วในคลิปหน้าผมจะนำดีไซน์ที่น่าสนใจมาแบ่งปันกันอีกนะครับ ที่เพจดีไซน์ดีมีแต่รุ่งครับ แล้วเจอกันนะครับสวัสดีครับ